เมื่อวาน อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.
ค่ะ
ออกมาด่า กกต.แรง
อืม
ด่าว่าออกระเบียบเลือกสวได้เฮงซวยมาก
อืม
กล้าด่าสักขนาดนั้นต้องคุยกับอาจารย์
ใช่ค่ะไปกันที่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรค่ะอดีตกกตนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สมชัยคะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ผมเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะครับ
ครับ
อ้าวเหรอคะ
แสดงว่าเฮงซวยมากคำนั้นที่หลุดออกมาแสดงว่ามันเหลืออดแล้วใช่ไหมอาจารย์
เป็นคำสุภาพ
คืออยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ภาคประชาสังคมเนี่ย เขาเร่งรัด รอระเบียบการแนะนำตัวจากกกต.แล้วก็ถามตลอดเวลาเลยว่าจะออกมาเมื่อไหร่ กกต.ก็บอกว่าขอเวลาพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบ
ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะออกระเบียบแนะนำตัวออกมา
ครับ
ก็รอกันอยู่ประมาณ2 เดือนกว่า
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ออกมาเมื่อวันที่ 25 ประกาศราชกิจจา
ครับ
26มีผล
ครับ
ค่ะ
บังคับใช้ 27 เมษายน
ครับ
แค่3หน้า แต่ใน3หน้าดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นว่าก่อให้เกิดปัญหาคำถามข้อสงสัยต่างๆมากมายทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมเลยใช้คำว่า น่าจะต่ำกว่ามาตรฐาน
น่าจะต่ำกว่ามาตรฐาน
นะครับ
น่าจะต่ำกว่ามาตรฐาน
เพราะว่า ระเบียบก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีระเบียบฉบับหนึ่งนะครับเรียกว่าระเบียบการเลือกสว
ครับ ครับ
อันนั้นเนี่ย287หน้า ออกมา
287หน้า
เออ
<laughs> นะตั้งแต่วันที่10กุมภาพันธ์นะครับ10กุมภาพันธ์ออกมาก่อนหน้านี้2เดือนกว่า
ค่ะ
ครับ
อันนั้นน่ะมาตรฐาน
อืมอันนั้น
อันนั้นน่ะครบ
ครับ
มาตรฐาน
ถ้วนเลย
อืม
ครับ
นะครับและไอ้3หน้านี่คุณลองต้อง2เดือนกว่า
ครับ
นะครับ
ครับ
287หน้านี่คุณออกมาได้ก่อนหน้านี้ต้อง2เดือนกว่าแล้ว
ครับ
แล้วก็ใช้เวลาอีก2เดือนกว่าในการที่จะใคร่ครวญไตร่ตรอง
ครับ
หาวิธีการต่างๆที่ดูแล้วเหมาะสมที่สุด
ครับ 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 ครับ
ท้ายสุดออกมายังไงล่ะครับ
ครับ โอเคอาจารย์เดี๋ยวย้อนนิดนึงอาจารย์
มีแต่เครื่องหมายคำถาม
โอเคอาจารย์เดี๋ยวย้อนนิดนึงที่บอกว่า287หน้าที่ออกมาเมื่อวันที่10กุมภา10กุมภาปีนี้เหรอฮะ
ครับ ใช่ครับ10กุมภาพันธ์ปีนี้อัน
ทีนี้
มันเป็น
นั้นเรียกว่าระเบียบการเลือกสว
ระเบียบการเลือกสว
นะครับ
ฮะ
ส่วนที่ออกมาแล้วเป็นปัญหาล่าสุดเนี่ยเรียกว่าระเบียบการแนะนำตัวสว
อ๋อครับ
ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนละหน่วยทำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
มันเป็นภาคขยายของระเบียบเมื่อวันที่10กุมภาพันธ์67ใช่ไหมฮะ
อืมขยายเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ระเบียบ 10 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นครอบคลุมทุกเรื่องครับ
ครอบคลุมทุกเรื่อง
ตั้งแต่สมัครอย่างไร กรรมการต้องทำหน้าที่อย่างไรการจัดหน่วยสถานที่เลือกต้องจัดรูปร่างหน้าตาอย่างไร
ครับ
นะแบบใบสมัครต่างๆเป็นไงบ้าง
ครับ
อันนี้ครบถ้วนหมดเลยแม้
อ่ะ
ครับ
กระทั่งบัตรที่ใช้ในการเลือกเนี่ยก็มีการเผยแพร่ออกมาใช่ไหม
ครับครับ
ค่ะ
สีนี้เป็นเลือกแบบนี้สีนี้เป็นเลือกแบบนี้
ครับ ครับ
อันนั้นเนี่ยอยู่ในระเบียบ287หน้า
ครับ
อันนั้นน่ะมาตรฐาน
อืม
แต่ไอ้3หน้าสุดท้ายที่ออกมาเมื่อวันก่อนเนี่ยใช้เวลา2เดือนกว่าหลังจากฉบับแรกนะ
ครับ ครับ
ซึ่งความจริงแล้วมันควรจะออกพร้อมๆกันได้
โอเคโอเคเอ๊ะแสดงว่า287หน้าเมื่อวันที่10กุมภาพันธ์67ไม่ได้บัญญัติถึงเรื่องวิธีการแนะนำตัวไว้ด้วยใช่ไหมครับจึงต้องออกไอ้3แผ่นนี้ถูกไหมฮะ
คือมีครับมีในฉบับนั้นก็มีแต่ว่าก็เป็นที่ครหาอยู่เล็กน้อยว่ามันดูน้อยเกินไป
มี น้อยเกิน
อืม
เช่
ไป
นการบอกว่าผู้สมัครเนี่ยจะต้องเขียนเอกสารแนะนำตัว ภายใต้แบบฟอร์มที่ชื่อสว3
ครับ
และที่เรานินทากันบอกว่าแบบฟอร์มนี้เนี่ย ให้มีประวัติการศึกษา3บรรทัด
ครับ
ประวัติและก็ประสบการณ์การทำงาน5บรรทัดนะเราก็บอกว่าเฮ้ยต่อไปสวที่ได้มาโดนแซวแน่นอนไอ้สว5บรรทัด
อืม <laughs> เพราะมีประวัติ5บรรทัด
ใช่นะครับก็วิจารณ์กันว่าน่าจะไม่เพียงพอ
อืม
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราจึงรอคอยครับว่า มันน่าจะมีวิธีการในการแนะนำตัวอื่นอะไรอีกไหม
ภาคขยาย
ครับ
เพื่อที่ให้คนที่เขาเลือกด้วยกันเนี่ยเขาได้รู้จักกันมากที่สุด
ครับ ครับ
ก็รอคอยรอคอยรอคอยถามตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
ก็ออกมา3 หน้านะ
อืม อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็อย่างที่ว่าไว้แหละครับ
โอเค
คุณจะเขียนเอกสารแนะนำตัวเพิ่มเป็น2หน้า A4 ได้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ใจดีมากขึ้นนะขยายจาก 5บรรทัดเป็น 2 หน้า
ให้เพิ่มขึ้นเป็นสองหน้าอืม
อืม
A4 แต่ให้เผยแพร่ระหว่างผู้สมัครด้วยกัน
ครับอืม
ผมเขียนเสร็จแล้วผมไม่แจกคุณดนัยไม่ได้นะผิดนะ
ครับ
อืม
ผมเขียนเสร็จแล้วผมไปโพสต์ใน
อืม
Facebook ไม่ได้นะผิดนะเ
ครับ
อืม
พราะเป็นสาธารณะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็คำถามต่อไปคือแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผู้สมัครด้วยกันคือใคร
ครับ
นะไม่มีทางรู้เลยครับเพราะว่าในกระบวนการการรับสมัครนั้นเนี่ยคุณดนัยนะครับ
อืม ครับ
ใครไปสมัครก็แล้วแต่ในแต่ละวันเนี่ย
ครับ
กกต.มีระเบียบบังคับนะครับว่า ห้ามเผยแพร่ ชื่อผู้สมัคร
เอา
และจำนวนผู้สมัคร
เอา
ในแต่ละกลุ่มอาชีพในแต่ละวัน
เอา เอา ทำไมต้องเก็บเป็นความลับ
อืม
อันนี้มีเหตุผล
ห้า
นะแล้วก็เป็นเหตุผลที่พอรับได้นะ
อันนี้เอา ค่ะ
ห้า
ครับก็คือว่า
เหตุผลคือ
อืม
เนื่องจากว่าระบบในการเลือกกันเองเนี่ย ถ้าหากว่าไปรู้นะครับว่าใครสมัครที่ไหน
อืม
หรือที่ไหนมีคนสมัครแล้วเท่าไหร่เนี่ยก็
อืม
อืม
จะเกิดการหลบกันไปหลบกันมาได้
อ
อืม
นะครับ
ืม
เพราะว่าถ้าหากว่าในสมมติบางกลุ่มอาชีพในอำเภอนะ
อืม ห้า
สมัครน้อยกว่า5คน
ห้า
พาสชั้นเลย
ครับ
ไม่ต้องไปเลือกกันเองในรอบที่1 ก็ไปสู่รอบที่2ได้เลยทันทีรอบที่2ในระดับอำเภอนะ
ครับ โอเค ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องพยายามไม่บอกครับว่า
มีใคร
อำเภอนี้
จำนวน
มีคนมาสมัครแล้วเท่าไหร่
ครับ
ในแต่ละกลุ่มอาชีพ
ครับ
อำเภอนี้เบอร์ใหญ่ๆเบอร์ดังๆ
ครับ
นะครับที่คุณดนัยเอ่ยชื่อมาในตอนที่แล้วเนี่ย
ครับ
ไปสมัครที่นี่แล้วนะเฮ้ยฉันไปสู้กับเขาไม่ได้แน่ฉันหลบไปที่อื่นดีกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดกติกาที่อยู่ในกฎหมายอยู่ในระเบียบนะครับว่า
อืม
กกต.เนี่ย แล้วก็เจ้าหน้าที่นะที่ทำหน้าที่ในการรับสมัครเนี่ย ไม่สามารถที่จะเปิดเผยจำนวนและชื่อผู้สมัครได้จนกว่าการสมัครจะเสร็จสิ้นลงครับ
โอเคไอ้ตรงนั้นมีเหตุผลรับฟังได้แต่ที่รับฟังไม่ได้ก็คือไปตีกรอบเรื่องการแนะนำตัว
คือปิดรับสมัคร
ใช่บอกว่าให้แจกระหว่างผู้สมัครนะระเบียบที่ออกมาเนี่ยมีผลใช้แก่ผู้ประสงค์จะสมัครด้วยนะ
ฮะ
เขาเขียนแบบนี้นะ
ฮะ
ผู้ประสงค์จะสมัครเนี่ยอยู่ภายใต้ระเบียบนี้ด้วย
ฮะ
และก็ใช้ตั้งแต่วันที่27ที่ผ่านมา
ครับ
สมมตินะ
ฮะ
คุณดนัยจะสมัคร
ค่ะ
คุณดนัยก็ทำเอกสาร2หน้าเสร็จ
ครับ
แล้วคุณดนัยเอ๊ะทำยังไงวะ
ครับจะส่งใคร
ให้เผยแพร่
ฮะ
ไปยังผู้สมัครผู้สมัครอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
เพราะเราไม่รู้ไงใครสมัครบ้าง
ใครอ่ะ เรายังไม่รู้เลย
เออ
นะก็ไป
เออ
อืม
ส่งให้คุณอมรรัตน์
ฮะ
อืม
คุณอมรรัตน์ปรากฏว่าพี่แกเจเรียกว่าเจหรือเรียกว่าอะไรนะคุณอมรรัตน์นะ
อ่ะได้ค่ะ เผยแพร่ให้เลย
ไม่สมัคร
อืม
ไม่ได้เป็นผู้สมัคร
ค่ะ
ผิดนะครับเพราะว่าเป็นการเผยแพร่ไปยังคนซึ่งไม่ใช่เป็นผู้สมัคร หรือคุณดนัยเอาไปลง
อ๋อ
Facebook
ยิ่งผิดอีก
เป็น Public ก็ผิดครับเพราะว่าอันนี้เป็นการเผยแพร่ต่อสาธารณะต่อประชาชนทั่วไป
ครับ
ดังนั้นไอ้
โอ้
ข้อความที่เขียนว่าให้เผยแพร่ระหว่างผู้สมัครด้วยกันเนี่ยในข้อ7และข้อ8เนี่ย
ครับ ครับ
จึงเป็นอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้จนกว่าการสมัครจะเสร็จสิ้นลง
ครับ
นะครับถูกไหมฮะถึงจะรู้ว่าใครเป็นผู้สมัครด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
เนี่ยไม่ทราบคิดยังไงนะเอาอะไรตรองไม่ทราบ
ครับ ครับ
อืม
ครับแต่คราวนี้เขาตีกรอบอย่างนี้อาจารย์ผมอดคิดในแง่ร้ายไม่ได้ตีกรอบแบบนี้มันเอื้อให้เกิดสวจัดตั้ง
คือมันจะทำให้การเลือกดังกล่าวเนี่ย
อืม
ขาดองค์ความรู้ในการเลือก
อืม
คือเวลาคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่นะคุณควรจะต้องรู้ในเรื่องนั้นให้มากที่สุดใช่ไหม
อืม
ใช่
ครับ
จะซื้อสินค้าสักชิ้นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ครับ
รู้ข้อมูล
เราก็ควรจะต้องอ่านสเปคอ่านข้อมูลต่างๆอ่านคอมเมนต์อ่านรีวิวต่างๆเพื่อให้รู้ถึงตัวสินค้าตัวนั้นให้มากที่สุด
ครับ ครับ
ตอนนี้คุณจะเลือกคนมาทำหน้าที่ระดับประเทศเป็นสวแต่คุณให้รู้น้อยที่สุดอะ
อืม
รู้ได้เพียงแค่5บรรทัดอะนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ไอ้2หน้าก็ต้องแจกจ่ายในหมู่พวกเดียวกันเองเผย
อืม
อืม
แพร่ต่อสาธารณะก็ไม่ได้
อืม อืม
แล้วอย่างในระเบียบข้อ11นะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือหลังจากที่มีกฤษฎีกาประกาศให้มีการเลือกสวแล้วเนี่ยยิ่งสนุกสนานกว่านั้น
ครับ
นะครับยังไงอะคุณดนัย
ครับ
อยากลง กลุ่มอะไรดีวะผู้สูงอายุแล้วกันนะเพราะอายุมากแล้ว
อืมครับได้เลยครับ
โอ้โหใจร้ายจังเลยสื่อมวลชนก็ไม่ได้เหรอคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับเอากลุ่มคนแก่เอากลุ่มคนแก่อ่าอ่า
ได้ นะ
<laughs>
อ่า
คุณดนัยอยากลงนะ
อ่า
เออ
คุณดนัยมีอาชีพอะไรเป็นพิธีกร
อ่า
ค่ะ
อ่า
นะเป็นผู้ประกอบกิจการทางสื่อนะเป็นนักร้องนะเป็นศิลปินสมมตินะครับ
อ่า อืม
อืม
กลุ่มอาชีพต่างๆเหล่านี้เนี่ย จะไม่สามารถใช้ความสามารถส่วนตัวในการที่จะเอื้อเป็นประโยชน์ต่อการแนะนำตัวได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำครับคุณดนัยจะต้อง ไป อะไรแล้วแต่เนี่ยเอาตัวเองออกจากหน้าจออีก2 เดือน
ครับ
ห้ามทำมาหากินในเรื่องพวกนี้แล้วครับ
<laughs> โอเค
อืม
ถ้าเป็นนักร้องห้ามขึ้นเวทีร้องเพลง
โอเค
หากเป็นพิธีกรห้ามออกรายการทีวี
โอเค โอเค
ค่ะ
นะครับ
ครับ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น
อืม
ครับ
และอีกข้อหนึ่งในข้อ 11 นี้เหมือนกันที่บอกว่าห้ามสัมภาษณ์สื่อ
ค่ะ
ครับ
สื่อห้ามสัมภาษณ์
ครับ
มันก็กลายเป็นว่าไม่ว่าใครจะมาเป็นผู้สมัครก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืม
ในช่วง2 เดือนดังกล่าวเนี่ยท่านห้ามพูดกับสื่อใดๆเลย
อืม
อืม
ตอน
อืม
ทุกช่องทาง
นี้คำถามก็คือถ้าตีกรอบแบบแคบก็บอกว่าถ้าหากว่าพูดในการแนะนำตัวกับสื่อทำไม่ได้แต่ถ้าตีแบบกว้างนะพูดอะไรอะไรกับสื่อก็พูดไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าการที่คุณจะไปพูดเรื่องอื่นๆต่อสื่อก็ตามเนี่ยแม้จะไม่ได้แนะนำตัวเนี่ย
ครับ ครับ
คุณก็เอาหน้าคุณออกสื่อก็เป็นการแนะนำตัวคุณเองเหมือนกัน
ครับ ครับใช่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 
อันนี้เหนื่อยมาก
ใช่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 ชัดเจนเลยอาจารย์ แล้วก็ถ้าฝ่าฝืนนะ ปรากฏว่าเมื่อย้อนกลับไปอ่านบางมาตราในกฎหมายว่ากันด้วยเรื่องการได้มาซึ่งสวโอ้โหติดคุกตัดสิทธิ์การเมืองหนักเหลือเกินนะอาจารย์
โทษ อืม
คือถ้าคุณดนัยไม่ชนะไม่เป็นไรหรอกครับคงไม่มีใครร้อง
ครับ ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าคุณดนัยชนะขึ้นมาเนี่ย
ได้เป็นส
ผม
อืม
ว
ก็จะไปหาเป็นสวขึ้นมาเนี่ยผมก็จะไปหาว่าวันนั้นคุณดนัยโผล่หน้ามานิดนึงในรายการคุณอมรรัตน์
อืม
อืม
2 วินาทีนั่นแหละตอนนั้นแหละโผล่ออกมาเป็นการใช้
อืม อืมอืมอืม อืม
ความสามารถในวิชาชีพเพื่อทำให้เกิดความได้เปรียบ
ครับ
วันนั้นคุณดนัยให้สัมภาษณ์ใครต่อใคร
ครับ ครับ
นะครับเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับอันนั้นเป็นการ
ครับ ครับ
ทำผิดระเบียบของกกต.
ครับ โอเค
ผมถึงบอกว่าระเบียบนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีการทบทวน
ครับ
แล้วก็อยากจะให้กกต.ทบทวนเองครับไม่ต้องอาศัยมือศาลปกครองหรอกครับ
โอเค โอเค
ไม่ต้องประเภทว่ารอให้ศาลปกครองวินิจฉัยก่อน
โอเค
คือทบทวนได้เลย
กกต.
โอเค
ทบทวนเองได้ครับ
อืม
โอเคอาจารย์สุดท้ายเลยนะอาจารย์สุดท้ายเลย มีคนเขานินทากันเขานินทาว่าระเบียบของกกตฉบับเนี้ยและรวมถึงกกตไปขู่ใครก็แล้วแต่จะสมัครสวและเอาโปรไฟล์ ไปเสนอหน้าอยู่ในเว็บไซต์ของ iLaw ระวังเถอะเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วนะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมี agenda ทางการเมืองแอบแฝงอยู่ตั้งใจที่จะออกมาเพื่อตัดเกมสวสีส้มอาจารย์มองประเด็นนี้อย่างไรครับ
ไม่ทราบนะครับว่า เกี่ยวข้องเชื่อมโยงหรือไม่นะครับ แต่คนที่พูดในประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ย ช่วยออกมาชี้แจงต่อสื่อต่อสาธารณะด้วยนะครับว่าการรณรงค์นั้นผิดกฎหมายจะเป็นพรบการได้มาซึ่งสวจะเป็นระเบียบการเลือกหรือระเบียบการแนะนำตัวข้อไหนอย่างไรด้วยนะครับเพราะผมพลิกดูแล้วผมยังไม่เห็นว่าเป็นความผิดที่ใครต่อใครจะแนะนำ จะรณรงค์นะจะรณรงค์ให้คนมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
ครับ ครับ
กกต.เองก็จะต้องเป็นคนซึ่งรณรงค์ให้คนมาสมัครเยอะๆด้วยดังนั้น
ครับ
การรณรงค์ให้คนมาสมัครเยอะๆนั้นไม่น่าจะเป็นความผิดแต่อย่างใดครับ
ครับดังนั้นไปกล่าวหาว่าคนออกมารณรงค์มีอเจนดาแอบแฝงเรื่องสวสีส้มก็ถือว่าไม่ถูกต้องหรืออย่างไร
คือเราไม่รู้นะครับว่าแต่ละคนคิดยังไงนะครับแต่ว่าเพียงแค่ นะครับภายในเส้นของการรณรงค์ให้คนมาสมัครเยอะๆไม่ได้บอกว่าจะต้องเลือกคนที่
รณรงค์
ครับ
มี อุดมการณ์วิธีการคิดทางการเมืองหรืออยู่ในกลุ่มก้อนใด
ครับ ครับ
นะหรือจะต้องเป็นสีใดเนี่ยตราบใดก็ตามถ้าเขาไม่ได้พูดสิ่งนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่น่าจะถือว่าเป็นความผิดครับ
ก็คือทำได้ใช่ไหมคะคือทำได้
โอเค โอเค โอเคเอาเลยครับอาจารย์กราบขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะอาจารย์สมชัย
ครับยินดีครับผมสุภาพนะครับผมสุภาพเรียบร้อยครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะรับทราบค่ะว่าอาจารย์สุภาพค่ะ
ถ้าไม่เหลืออดก็จะไม่หลุดคำนั้น
ใช่แล้วเฮงซวยมาได้ไงอ่ะอาจารย์เป็นคนสุภาพมากนะ
มันก็มาแล้วอะ
อาจารย์เป็นคนสุภาพมากนะ
มันก็มาแล้ว